สำหรับท่านที่สนใจแล้วก็ต้องการผนังที่เป็นสไตล์ loft วันนี้นะครับผนังบ้านเราจะทำได้ด้วย iLoft แต่ iLoft จะทำให้บ้านของเราสวยงามได้ยังไงนั้น วันนี้คุณวริศหรือว่าพี่แจ็คจะเป็นคนมานั่งคุยรายละเอียดเบื้องต้นให้เราฟังกันก่อนว่า
ครับ
iLoft มีอะไรบ้าง
iLoft box set นะครับ
ครับ
ก็คือจะมีทั้งหมดตอนเนี้ย
ครับ
เป็นเฉดสีดำจะมีทั้งหมด3เบอร์คือเบอร์ 1เบอร์1เบอร์2เบอร์3 เราเรียงตามระดับความเข้ม
ครับ สีดำมี3เบอร์ ครับ ครับ
ของสีดำนะครับ
ครับ
ครับแล้วก็จะมี iLoft Color ด้วย
ครับ
นะครับจะมีสีส้ม
ครับ
สีเหลืองแล้วก็สีฟ้านะครับ
ครับ
นะครับ
นี่คือในส่วนของ
ใช่
iLoft iLoft เวลาทำงานเนี่ยมันต้องไปหาอะไรมาผสมไหมหรือว่าผสมน้ำแล้วใช้ได้เลย
ครับ ไม่ต้องครับใน box set จะมีอุปกรณ์ให้ครบทั้งชุดเลย
ครับ ครับ ครับ
นะครับคือเราเตรียมแค่น้ำสะอาดแค่นั้น
ครับ
แล้วก็เริ่มทำงานได้เลยครับ
ครับเพราะฉะนั้น
ครับ
iLoft คือการที่ทำงานได้ง่าย
ครับ
เจ้าของบ้านทำเองได้
ทำเองได้ครับ
ช่าง
ช่างก็ทำได้ครับ
ครับช่างก็สามารถเพิ่มอาชีพในการ
ครับ ใช
รับ่งานพวกนี้ได้ด้วย
ใช่ใช่ครับ
นะครับนี่คือการนำเสนอในส่วนของผนัง iLoft ท่านเห็นไหมครับว่าด้านหลังนั้นเรามีผนังที่ตกแต่งโดย
ครับ
iLoft
ใช่ครับ
นะครับ iLoft จริงๆ iLoft คือเป็นเขาเรียกผลิตจากบริษัทอะไร
บริษัทบ้านชลกรจำกัดครับ
ครับ บริษัทบ้านชลกรจำกัดเป็นผู้ผลิตปูน
ครับ
iLoft สำหรับตกแต่งผนัง iLoft นั้นทำงานไม่ยากนะครับการตกแต่งผนังด้วยปูน iLoft จะได้ปูนแบบดิบๆหรือว่าปูนตกแต่งแบบ iLoft ที่สวยงามนั้นมีขั้นตอนที่ไม่ยุ่งยากเราไปดูกันดีกว่าครับว่าการทำงานแบบ DIY หรือช่างสามารถทำได้นั้นมีขั้นตอนเริ่มต้นอย่างไรกับการตกแต่งผนังด้วย iLoft ครับ มาเริ่มการทำตกแต่งผนังด้วย iLoft ให้สวยงาม เริ่มต้นจาก ทำความสะอาดฝุ่นบนพื้นผิว หรือสีที่จะหลุดล่อนออกให้หมด ติดเทปกาวแบ่งพื้นที่ที่จะทำปูน iLoft ให้เรียบร้อย เตรียมอุปกรณ์ที่มีมาในชุดซึ่งประกอบด้วย ถังผสม แว็ก ที่ปาดแว็ก ถ้วยตวง ไม้กวน ปูนไอลอฟ ปูนไอลอฟ1ชุด ทำได้ประมาณ 15-20 ตารางเมตร ผสมด้วยน้ำเปล่าสัดส่วน 2 ต่อ 1.5 ส่วน แล้วกวนให้เข้ากัน ฉาบปูนไอลอฟบนผนังเที่ยวที่1บางๆให้ทั่วบริเวณ เก็บตามขอบให้เรียบร้อย รอให้แห้งประมาณ 1-2 ชั่วโมง กรณีที่เป็นผนังปูนฉาบใหม่ท่านต้องรอให้ปูนฉาบใหม่แห้ง อย่างน้อย 5 วันก่อนที่จะตกแต่งด้วยปูนไอลอฟ เมื่อเที่ยวแรกแห้งจะเห็นผิวปูนไอลอฟเป็นสีขาว ก็สามารถขึ้นปูนไอลอฟเที่ยวที่2ทับหน้า แล้วก็ปาดให้ได้ความหนาหรือความเรียบตามความต้องการ รอให้ปูนไอลอฟเที่ยวที่2แห้ง ใช้เวลาประมาณ 2-3 ชั่วโมงใช้กระดาษทรายลูบจุดที่นูนๆหรือที่เป็นเส้นให้เรียบ แล้วเช็ดฝุ่นออกให้สะอาด จากนั้นค่อยใช้แว็กที่ให้มาเคลือบให้ทั่วบริเวณ ปาดแว็กที่ขาวๆให้เรียบ หรือถ้าหากยังมีหลงเหลือคราบขาวขึ้นมา ให้ใช้ฟองน้ำเช็ดเบาๆออกให้สะอาดหลังจากที่แว็กเคลือบแห้งแล้ว ก็จะได้ผนังที่ตกแต่งด้วยไอลอฟได้อย่างสวยงามตามต้องการ ปูนไอลอฟมีให้เลือกที่เป็นสีปูน 3 เบอร์ คือเบอร์อ่อน เบอร์กลาง เบอร์เข้ม แล้วก็ยังมีที่เป็นสีส้ม สีเหลือง สีฟ้า ไอลอฟสามารถตกแต่งได้ทั้งผนังและฝ้า ที่จะทำให้ห้องทุกห้องที่เราต้องการนั้นได้สวยงามด้วยไอลอฟ